สวัสดีครับก็เจอกันกับบรรยากาศบนท้องถนนอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมก็ อยู่บนถนน ภายในหมู่บ้านครับ อยู่ในเขตอำเภอนครชัยศรีครับ แถวแถว ตำบลศรีมหาโพธิ์ครับ ด้านหลังผมก็จะไปทางลานแหลมครับ อยู่ในเขต อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ เป็นบรรยากาศของวัน ศุกร์ ที่ 19 เดือนกรกฎาคม 2567 ครับนึกนานครับ <laughs> ใกล้เข้าพรรษาครับเป็นช่วงน่าจะประมาณวันที่ 20-21 ก็เป็นช่วง วันเข้าพรรษาครับ ผมก็จะเลี้ยว ซ้ายครับ วัดศรีมหาโพธิ์ แถวนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นเขตติดต่อระหว่าง นครชัยศรีแล้วก็ อำเภอดอนตูมครับ เพราะว่าหมู่บ้านตำบลมันก็จะ มีเขตพื้นที่ติดต่อกันครับก็จะสับสนพอสมควรครับบางที ขับไปนิดเดียวก็เข้าเขตอำเภอดอนตูมนะครับ แถวนี้ก็จะมีต้นลานครับเยอะครับ ไม่ใช่ต้นตาลนะครับต้นลานที่เขาเอาลูกมันไปทำลูกจากลูกชิ้นนะครับลูกจากครับ เป็นบรรยากาศช่วงสายๆครับ 10 โมง กว่าๆครับก็จะ ตะกุกตะกักหน่อยครับเพราะว่า บางที อาจจะเป็นที่ท้องฟ้ามืดครึ้มครับ <laughs> อาจจะไม่เกี่ยวกันครับดูมะม่วงครับ เป็นถนนในหมู่บ้านครับผ่าน ตามหมู่บ้านครับ แถวนี้เป็นเขตตำบลแหลมบัวครับ อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ ทางก็จะคดเคี้ยวไปตามหมู่บ้านครับ พื้นผิวถนนวันนี้ก็จะชื้นแฉะนะครับเพราะว่ามันมีฝนตกลงมาก่อนหน้านี้ครับ เป็นถนนตามหมู่บ้านครับ เหมือนจะลิ้นแข็งๆครับวันนี้อาจจะเป็นที่ อากาศมันเย็นครับตำบลแหลมบัวอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมครับอยู่ในเขตตำบลแหลมบัวครับ ถนนก็เป็นถนน ลาดยางมะตอยครับ คดเคี้ยวพอสมควรครับเพราะว่ามันจะลัดเลาะไปตามหมู่บ้านครับ พออากาศเย็นๆครึมๆก็จะลิ้นแข็งๆครับลิ้นพันกันครับ <laughs> อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้ครับอาจจะเป็นที่ ร่างกายอาจจะ ไม่ฟื้นครับ บรรยากาศน่าง่วงนอนครับช่วงนี้ สองข้างทางก็จะเขียวขจีอย่างเงี้ยครับแล้วก็มี ทุ่งนามีสวนสลับ กันเป็นระยะครับ ก็ถือว่าเป็นถนนที่ผ่านไปตามทุ่งนาตามหมู่บ้านครับเป็นถนน ตามเขตชานเมือง ตามเขตชนบทครับ ก็จะขับไปเรื่อยๆครับขับเร็วไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะมีรถ วิ่งสวนวิ่งผ่านแล้วก็ เป็นถนนแคบๆครับวิ่งสวนเลนครับ แล้วทางก็จะคดเคี้ยวครับ ก็ต้องระมัดระวังพอสมควรครับเพราะมันเป็นในถนนบางช่วงก็เข้าสู่เขตชุมชนครับถึงจะบ้านเรือนไม่หนาแน่นแต่ว่า มันก็อาจจะมีสัตว์เลี้ยงพวกสุนัขวัวควายหรือว่า มีชาวบ้านมีเด็ก เดินผ่านตามถนนครับ ข้างหน้าเป็นสี่แยกครับ เลี้ยวขวาไป บ้านเพนเดงแตกเลี้ยว ซ้ายไปวัดละมุดตรงไปบ้านโคกเขมาครับตามป้ายครับก็อยู่ในเขตขององค์การบริหารส่วนตำบล แหลมบัวครับ ผมก็จะเลี้ยวขวาไปทาง บ้านพะเนียงแตกครับ บนถนนทล3200ครับ เฮ้ยไม่ใช่3233ครับผมก็พูดไปเรื่อยเฉยครับ ดูตาม เสา กิโลบอกทางบอกว่า3233ครับ ก็เป็นถนนที่เลียบไปตามคลองชลประทานครับ เป็นคลองที่มีผนังคอนกรีตครับไม่ใช่คลองดินครับไม่ใช่คลองไส้ไก่ทั่วไปครับ ถนนที่เลียบคลองแบบนี้ก็ต้อง ระมัดระวังครับบางทีมันจะมี ผิวถนนทรุดครับ ยิ่งถ้าเป็นถนนที่เลียบไปตามคลองดินครับ ถ้าเกิด น้ำแห้งหรืออะไรพวกนี้ครับ พื้นผิวถนนมันก็จะทรุดครับนี่ขนาด เป็นผนังคอนกรีตก็ยังทรุดครับเป็นบางช่วงครับแตก มีรอยปะรอยซ่อมไปแล้วครับ ก็อาจจะเป็นที่ว่าผนังคอนกรีตที่ บุคลองมันอาจจะชำรุดครับแตก ดินก็เลย ไหลลงสู่ก้นคลองครับทำให้ ถนนพื้นผิวถนนทรุดตามไปด้วยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็เป็นถนนระหว่างหมู่บ้านครับเป็นถนน ไปไร่ไปนาครับถนนไปไฮ่ไปนาครับ <laughs> ก็จะมีร่องรอยการ ทรุดของผิวถนนเป็นระยะครับแต่ว่าก็ได้รับการ บำรุงซ่อมแซมเรียบร้อยครับแต่ว่า ถ้าเรานานๆมาทีก็ต้องระมัดระวังครับถนนแบบนี้ครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่า บางทีอาจจะมีหลุมมีบ่อที่เรา อาจจะไม่ทันระวังตัวครับอาจจะเกิดอันตรายได้ครับและถนนมันก็จะแคบครับไม่มี ไหล่ทางครับเป็นถนนวิ่งสวนเลนครับถึงจะ เป็นถนนลาดยางมะตอยเป็นถนนคอนกรีตที่ผิวถนนราบเรียบแต่ว่า มันก็ไม่เสมอไปครับบางทีเป็นบางช่วงมันอาจจะมี หลุมมีบ่อครับ วันนี้บรรยากาศดีครับเพราะว่า ท้องฟ้าครึมๆครับ แล้วก็มีฝนตกหนักสลับกับตกปล่อยๆไป ระยะหนึ่งแล้วครับแต่ตอนนี้ฝนหยุดตกไปแล้วครับแต่ว่าก็ทิ้งร่องรอยความ ชุ่มฉ่ำไว้บนผิวถนนแล้วก็ตาม ต้นไม้ใบหญ้าครับทำให้ เกิดความสีเขียวสด เขียวขจีให้เราได้ชื่นชมธรรมชาติได้ ชื่นตาเย็นใจมากครับ เวลาขับผ่านไปตามท้องถนนครับ น้ำก็ยังไม่เต็มคลองครับ อาจจะยังไม่ปล่อยนะครับ สังเกตดูปกติถนนเลียบคลองชลประทานก็จะมีสองฝั่งครับ ส่วนมากอีกฝั่งก็จะพัฒนาเป็นถนนเส้นหลักครับมี การเทคอนกรีตหรือว่าลาดยางมะตอยอีกฝั่งหนึ่งก็จะปล่อยเป็นถนนดินถนนลูกรัง คงจะ ค่อยๆพัฒนาไปครับ ถนนที่เป็นเส้นหลักรถก็จะสัญจรกันเยอะครับก็จะกว้างหน่อยครับส่วนถนนที่ปล่อยเป็น ถนนดินถนนลูกรังก็อาจจะเป็นทางย่อยครับที่แยกเข้าไปตามหัวไร่ปลายนาครับตามทุ่งนาตามสวนครับ ก็ยังไม่จำเป็นที่จะพัฒนาให้ดีครับ ถนนเส้นนี้ก็ถือว่า พื้นผิวถนนราบเรียบใช้ได้พอสมควรครับ ไม่ต้อง ระวังระแวงอะไรมากมายครับแต่ว่าก็ต้องมองให้ไกลๆครับ บางทีอาจจะมีหลุมโดยที่เรา ไม่คาดคิดครับ ตามแยกก็จะมี ปะเส้นจราจรเป็นลูกระนาดครับ แล้วก็มีหลังเต่าครับก็ต้องระวังให้ดีครับเป็นหลังเต่าเตี้ยๆครับ แต่ว่า เส้นสีสะท้อนแสงก็ไม่ค่อยชัดเจนครับอาจจะเป็นที่อายุ ทำมานานแล้วครับอาจจะเลอะเลือนไปบ้างครับ พอถึงแยกถึงเห็นสัญญาณทางแยกก็ต้องระมัดระวังโดยสัญชาตญาณครับก็ต้องชะลอความเร็วครับ บางทีถ้าเกิดเรามาเร็วๆอาจจะกระโดดเนินหลังเต่าได้ครับ ตรงนี้ก็มีขี้โคลนครับเพราะว่าอาจจะเป็น รถแมคโครครับทำงานครับวิ่งขึ้นมาก็อาจจะ เอาขี้โคลนขึ้นมาบนถนนนะครับ ก็ต้องระวังครับ โดยเฉพาะ แมงกะไซครับ มอเตอร์ไซค์ครับที่ขับผ่านมาก็ต้อง ดูให้ดีๆครับ อาจจะลื่นครับ นี่ครับสองฝั่งก็จะประมาณนี้ครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นทุ่งนาครับ ฝั่งขวาก็จะเป็น ป่าไม้ครับ เป็นป่าละเมาะ เป็นต้นกระถินต้นสแกครับ แล้วก็มีวัวครับ จะเป็นสวนเป็นบ่อครับ ฝั่งขวามือครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกครับ ขวาบ่อพับเอ้ยซ้ายบ่อพับ บ้านหลวงขวา เป็นไฟกระพริบสัญญาณไฟเหลืองเตือนให้ระวังครับ อาจจะมีรถไม่เยอะก็เลย ยังไม่ได้เปิดเต็มระบบครับ ก็ต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีครับ ก่อนที่จะผ่านไปครับ เพื่อความปลอดภัยมีต้นตาลนะครับ ตรงนี้ ก็ถือว่าบรรยากาศดีครับวันนี้ บรรยากาศวันศุกร์ที่ 19 เดือนกรกฎาคม เดือน 7 ครับ 2567 ครับ ช่วงเข้าพรรษาครับ ตรงนี้ต้นจามจุรี คุมถนนครับร่มรื่นดีมากครับ ถ้าแดดร้อนๆก็คงเย็นชื่นใจครับ แถวนี้ก็มีร้าน อาหารตามสั่งครับ สองฝั่งก็มีสวนครับสวน ไม่มีทุ่งนาครับแถวนี้มีสวนครับสองฝั่งครับ เป็นชาวสวนครับ ถนนก็ ชัดเจนดีครับ พื้นถนนเรียบ แล้วก็เส้นจราจรก็ น่าจะเพิ่งทำใหม่ครับ ยัง สดใสชัดเจนอยู่ครับ มอง สบายตาครับ แต่ว่าก็ขับไป ด้วยความระมัดระวังครับไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันมีทางแยกทางตัดเยอะครับ มันเป็นเขตหมู่บ้านชุมชนครับ สองฝั่งฝั่งขวาก็มีต้นสักครับ สักทองครับเขียวขจีครับ แล้วก็มีต้นกระถินต้นหญ้าครับขึ้น อาจจะรกๆครับ บางที่ก็ บดบังขอบถนนไปเลยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนถนนทล3233ครับ เป็นถนนย่อยตามเขต หมู่บ้าน ตามเขตทุ่งนาครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายพอสมควรครับ ด้านหน้าก็จะเป็นทางแยกที่จะเลี้ยวไปทางวัดพะเนียงแตกครับ ตอนนี้ผมก็เข้าเขต พะเนียงแตกครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมครับ นี่ครับเลี้ยวซ้ายไปก็จะไปพะเนียงแตกไปนครปฐมได้ครับ แต่ผมก็จะตรงไปก่อนครับ ท้องฟ้าหม่นๆสีเทาๆครับพื้นถนนก็ มีน้ำขังแล้วก็เป็น ทางลาดยางมะตอยครับ ตรงนี้ก็มีคนมาตัดหญ้าครับ ผิวถนนช่วงนี้ก็ มีทรุดเป็นบางช่วงครับตรงนี้ก็ทรุดเยอะครับ ทรุดลงไปเยอะครับ เพราะว่าสองฝั่ง มันเป็นคลองครับฝั่ง ซ้ายมือก็เป็นคลองชลประทานครับฝั่งขวาก็เป็นคลองธรรมชาติครับคลองดินเป็นบ่อครับ ตามหมู่บ้านครับอาจจะมีดินทรุด ก็เป็นเรื่องปกติครับ ครับบรรยากาศในแต่ละที่ย่อมไม่เหมือนกันและในแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมครับก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขเดินทางปลอดภัยทุกทิศทั่วไทยครับสวัสดีครับ